Nè nè Vậy thì vậy thì Vậy Nè Phải tạm, phải tạm, phải tạm, phải tạm

ไปบ่โอ้สุดยอดสุดยอดนายสุดยอดนายปลามีตปลาสอยได้หนิฮูหูหูหูปลาเจ้าขึ้นมาถามมึงเด้พอ,พ,อ,อพี่นอ้องพี่น้องเออแห่เพิ่อนก้อนกับกระเรงเลยสบายเนี่ยก้อนปลาจอปลาแห้ง โอ้ยขากลลยขากไลถ้าเบิ้งที่น้อง้าเบิ้งบนรอหลอกเต็มมานเด้อเพื่อนนี่เด้อเออสายหน่อยสายใหญ่ติดต่อไรข้ามากินปลาหลอนสลัมเพื่อนวะ บอปลาดินเดบๆๆๆบเด่นถ oh, oh, ึงน <IO> ้อยเดียวนี่นี่เออมูเดียวโอ้ยืนแพ้เือตปว่าปลาฝืนพูดฝืนๆถามเพิ่งเิกพูดเราืนมาโอ้โอ้ใจรอดใจรอดอ้ใจรอพี่น้องอใจรอดสิขคืนแล้วสิคืนแล้วเออค้องกระลังสิขคืน123อโอ้ สูงกว่านสูงกว่านพี่น้องเลยดีดีเฮ้เขาตัางกันี่โอ้ยมีตัวปลาสอยเออเอาัศมีก่อนเนาะเอาัศมีก่อนยกโบ้ให้เพื่อนเออโอเค